นี่ไงมาเที่ยวแมคโครแล้ว
หล่อจังเลย ลูกชายใครเนี่ย
เท่าไหร่แม่
ลูกชายแม่น้อย ก็ลงไปแป๊บหนึ่งโอ้พี่นดาปากแดงจ้ะ
ใจ ปากนะบุญก็ตัง
ปากแม่ก็แดง
แล้วปากพ่อก็ไม่แดง
ปากพ่อไม่แดงหน้าแดงมากกว่า
เสื้อหนูแดง
โอ้เสื้อหนูแดง
เสื้อหนูกางเกงหนูแดงมันเลยกางเกงหนูพี่สีดำอยู่ ไหนที่จอดเรา ไหนที่จอด
ในที่จอดเราหาดูสิ
ไหนที่จอด นี่
เรามาที่ไหนครับ
เราไปเอาแก้วมา
ไม่ใช่
จอดรถยังเหี่ยงกันนี่
เอาอะไรดีนะอะไรดีนะ อะไรดีอ่ะ อะไรดีอ่ะ
bye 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 ดิ
บาย